ครับผมสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วนกเขาสไตล์เราครับ มื้อนี้ออกกะดึกมากครับ เอา นก มาฝึกครับ เจ้าปอกเขียวครับ เขาพะเนียดเป็นครั้งที่สามครับ ฝึกหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับ ไปลุ้นไปชมกันครับสิมีหมานบ่มีหมานครับ ไปกันครับฝึกใกล้ๆบ้านนี่แหละครับ ไปครับ ครับผม หมานแล้วครับ เอานกขึ้นต่อไว้มื้อเช้านี้ครับ ออกกะมาครับหมานแล้วครับ เดี๋ยวเอาลงมาให้เบิ่งครับ เอาเหยื่อเอาน้ำมา ให้ครับมาเปลี่ยนแบตกล้องครับ ไม่รู้จะได้ภาพไม่ได้ภาพครับ ปลดล็อกแล้วครับเจ้าปอกเขียวครับ เดี๋ยวเอามาให้เบิ่งครับ หน้าตาเฉลยจะเป็นยังไงครับ เจ้าปอกเขียวมาแล้วครับ นะครับ ดินตับๆอยู่ครับเดี๋ยวลงมาให้เบิ่งครับ บ่รู้ว่าจะได้ภาพบ่ได้ภาพครับ คุณครับคูมันขันอยู่คุณครับขันอยู่เสาไฟฟ้าครับ เดี๋ยวจะได้ภาพบ่ได้ภาพเดี๋ยวเอาลงมาให้เบิ่งครับ ครับผม มาแล้วครับมาแล้วนี่ครับหน้าตาเฉลยครับ แข้งบักใหญ่เลยครับ นี่ครับที่ดูบุกด้วยนะครับ น่าจะเป็นตัวผู้ครับดินอุกๆเลยครับ เจ้าปอกเขียวจัดแล้วครับ ปลดล็อกนะครับ ขึ้นพะเนียดสามครั้งครับ ปลดล็อกแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะได้ภาพบ่นะครับ ผมใส่แบตไว้ตั้งแต่เมื่อเช้านู่นครับ เอาเหยื่อเอาอาหารเอาแบตมาเปลี่ยนนี่ครับ ครับครับเบิ่งเห็นแต่ดินตับๆอยู่ครับ ครับมาแล้วครับ ครับสุดท้ายก็ ขอถิ่มไปด้วยภาพนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณทุกการติดตามครับ ท่านผู้ชมใหม่ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ไปเด้อครับ มาแล้วครับมื้อนี้ครับปลดล็อกแล้วครับเจ้าปอกเขียวครับ นกฝึกตัวใหม่ครับ จัดให้แล้วครับขอลาไปก่อนครับปลดนกแล้วขอขึ้นใหม่ต่อไปครับ สวัสดีครับ